คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวัน
โอ้ ตอนนี้ไหม ร้อยขีดควรร้อยจำกูก็อยากไม่คือมึงแต่ว่า <laughs> คักเนาะ เฮ้ยเหลือหอยอยู่เนี่ยมึงสิกินบ่
โอ้เศร้าเลยมึงอย่าบอกเขาบอกหอยให้กูได้ยินอีก ถือไปหลายถาดเลยกูอะ เฮ้ยมูกูถามเนี่ย
เออ
สู้สาวๆสู้นี่คือเถื่อนเถอะวะฮะตายอดตายอยากก็จะได้วะ
จะปาร์ตี้สละโสดเนาะสูมันกันสิละเอ้าเสียมึงอ่ะ
Thank you thank you
ฮัลโหลครับแม่ เป็นงานอยู่ไม่ยัง เฮ้ย อีติเออสิฟ้าวันนี้ละ ครับครับครับ
มีอย่างมู ฮะ
แม่กู ทีวีเราเสีย
เรื่องซ้ำเนี่ย จะเป็นอย่าง
ต้องไปซอยเรา เราติดละครนะมึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันสิจบแล้วอยู่เป็นหมู่กันก่อน
บ่ได้ เราสิด่ากูเลยที่จมกูแม่ละครตอนจบพ่อมือนี่ขันกูไปซอยนะเว้ยเราสิจมสามมือสี่มือกูล่ะกูสิขั้นฟังขันมึงแล้วงานอ่ะนะมันก็เมื่อได้เลย ของทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวลูกน้องกูจัดการเองไปกันเลยเพื่อน
สุดยอด หมู่กูนี่สุดยอดอีหลี คุณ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  คุณ คุณไหวไหมเนี่ย
ฉันปวดหัวคุณ ไปส่งฉันหน่อยได้ไหม อืม
เออค่อยๆเดินคุณ คุณ ถึงห้องคุณแล้วผมกลับก่อนนะ
อืม เดี๋ยวคุณ ดื่มเป็นเพื่อนฉันก่อน ไม่หมดไม่ต้องกลับ
เอ้ยนี่คุณ คุณรู้สึกไหมว่าห้องมันร้อนอะ แอร์เสียป่ะเนี่ย
เออ ฉัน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 ไปปรับให้นะ
ห้องน้ำไปทางไหน
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน ใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา